สวัสดีครับ ผมร้าน เอ็ม สิบหก Motor Car นะครับ เป็นร้านจำหน่ายรถกอล์ฟมือสองนะครับ อ่าวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะมารีวิวรถกอล์ฟนะครับ อี แซด Go นะครับอ่าเป็นสองที่นั่งนะครับ เดิมๆเป็นสองที่นั่งนะครับ แต่ลูกค้าอยากได้เป็นสี่ที่นั่ง เราก็เลยได้ต่อด้านหลังให้นะครับ อ่าคือรถรุ่นนี้ถ้าเป็น รถอ่าสองบวกสองที่นั่งนะครับ หลังคาเขาจะคุมมาถึงที่นั่งด้าน ด้านหลังนะครับ แต่รุ่นนี้หลังคาจะไม่คุมนะครับ อ่าอันนี้เป็น อี แซด Go นะครับ ระบบ สามสิบหก โวลต์นะครับ อ่าของเราก็ได้ทำสีใหม่ทำช่วงล่างใหม่ นะครับ เดินระบบไฟใหม่ อืม อันนี้ ทีมงานก็กำลังติดแผ่นอะคริลิก แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แปดสิบ แอมป์นะครับ อ่า สามสิบหก โวลต์นะครับ ก็เช่นเคยก็จะมีระดับแรงดัน แบตเตอรี่ บอกอยู่ นะครับ อ่า อันนี้ชาร์จไว้ละ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ชาร์จแบตไว้เต็ม นะ ก็จะมีระบบไฟหน้า ไฟเลี้ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวดูไฟเลี้ยว อ่า เลี้ยวขวานะครับ ดูเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า เลี้ยวซ้าย อ่า ฝั่งนี้ อ่า เปิดไฟหน้า อ่า บีบแตร อ่า มีแตรนะครับ อ่า เปิดไฟหน้า มีไฟผ่าหมากนะครับ อ่า เปิดไฟหน้าหน่อยดิ โอเค ไฟหน้าสว่างชัดเจนนะครับ ตอนคืนใช้งานได้นะครับ อ่า ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางปูพื้นเราเปลี่ยนให้ใหม่ อ่า สีทำให้ใหม่นะครับ ลูกปืนเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รถกอล์ฟมือสองนะครับ ใครที่ต้องการรถกอล์ฟมือสองนะครับ ที่เอาไว้ใช้ใน โรงแรมรีสอร์ทนะครับ โครงการหมู่บ้านต่างๆนะครับ ไว้รับส่งลูกค้าหรือว่าในโรงงานนะครับ ฝากร้าน เอ็ม สิบหก Motor Car นะครับ ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ รถของเราเน้นย้ำนะครับ เป็นรถมือสองนะครับ ใช้รีโนเวทใหม่นะครับ สถานที่ตั้งอยู่นะครับ ของเราก็อยู่ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่โซน ไฟแดงบ้านบึงเลย อยู่ตรงข้ามศูนย์ บี วาย ดี นะครับ เป็นศูนย์รถไฟฟ้านะครับ เราอยู่ตรงข้ามกันเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆอ่ะคันนี้ก็ คันนี้เป็น ยกสูงนะครับ เป็น โฟร์ wheel อ่า อันนี้เป็นขับคายกสูง นะครับ สวยงาม นะครับอ่าอันนี้เราจะให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างที่ รถของเราก่อนที่จะประกอบเรารื้อทั้งคัน แบบนี้เลยนะครับแล้วค่อยมาประกอบนะครับ มอเตอร์ เราทำความสะอาดใหม่หมดเดี๋ยวทำสีนะครับ เช็ค อ่าระบบแปลงถ่านต่างๆนะครับ แหลกพวงมาลัยตรงไหนลูกปืนเราเปลี่ยนให้หมด นะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็นทีมงานช่างที่ ต่อเป็นหกที่นั่ง นะครับลูกค้าต้องการเป็นสี่บวกสองอ่ะทาง ร้าน เอ็ม สิบหก ก็จัดการให้นะครับ อ่า เรามาดูคันนี้กันต่อดีกว่า จุดประสงค์หลักคือ คันนี้เป็น รถช่วงสั้นนะครับ อ่าเป็น ใช้คำว่าสองบวกสองก็ว่าได้เพียงแต่ว่าหลังคามันไม่คุม เท่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมี มีกระจกมองข้างให้นะครับแต่ทีมงานช่างยังไม่ทันได้ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะติดกระจกมองข้าง อ่าโอเคแผ่นอะคริลิกสี่มิลนะครับ หนานะครับใช้ได้เลย อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะขี่เดินหน้าถอยหลังให้ดูนะครับอ่ะ ลองขี่เดินหน้าถอยหลังให้ดูหน่อย เพราะว่าระยะทางมันมีแค่นี้ ไปเลย อย่าปื๊ดไปเลย โอเค ขี่ดีนะครับรถกอล์ฟไฟฟ้า นะครับขี่ขึ้นเนินขึ้นเขา ขี่ได้สบายลุยโหลมได้สบายนะครับแรง กำลังดีใช้คำว่าแรง torque กำลังดี นะครับแต่ความเร็วไม่เร็วมากได้ยี่สิบ หน่อยๆนะครับอ่าโอเคแต่ว่า ลักษณะของการใช้งานแล้วผมว่าค่อนข้างที่จะโอเค นะครับก็ลูกค้าก็ต้องเลือกใช้งานตามที่ ตามที่อ่าหน้างานของเราที่มันเหมาะสมนะครับ ถามว่ารถพวกนี้ออกถนนตำรวจจับไหมผมต้องแจ้งว่าแบบนี้รถพวกนี้เป็นรถที่ ไม่มีทะเบียนนะครับ ไม่มีเอกสารใดๆเป็นรถที่ใช้ในพื้นที่ส่วนบุคคล นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาออกไปวิ่งถนนใหญ่ได้นะครับผมแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งในถนนแล้วก็ เกิดปัญหาอุบัติเหตุมาเดี๋ยวก็ อ่าเป็นเรื่องเป็นราวกัน อ่ะนะครับอ่ะวันนี้เรานำเสนอเรื่องของรถกอล์ฟ EZGO นะครับร้าน เอ็ม สิบหก Motor Car นะครับฝากร้านไว้ด้วยนะครับฝากผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับของทางร้านนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นรถของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับต่อหนึ่งคัน อ่า ดูรอบๆสวยงามครับผม อันนี้ก็เป็นทีมงานที่ มี เชื่อม เบาะด้านอ่าด้านท้ายนะครับเป็นเป็นหกที่นั่ง อ่ะอันนี้ช่างก็ได้ออกแบบแล้ว จบแน่นอนครับ อ่าคันนี้เพราะว่า อ่าช่างได้ทำการเช็คทุก ชิ้นเลย ขอฝากร้าน เอ็ม สิบหก ด้วยนะครับ สถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับสี่แยก เอ็ม สิบหก ครับผมขอบคุณครับ